ได้เลยค่ะเสด็จพ่อ
โอ้ย
เขาจะอยากจะเสวยอะไรก็บอกเขาบอกเสด็จพ่อนะพระค่ะ
นี่ ขอกระโถนขาดเสลดหน่อย พูดให้มันชัดๆ
เขาบอกฉันอยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชานะพะยะค่ะ
เมนูนี้เขาโปรดปรานมากไม่เคยขาดเลย
กัญจนาใส่หัวทำไมเรา
ไม่มีเพคะ
ไม่มีใช่ไหมเออ
มีนะพระเจ้าข้าเสด็จแม่กาญจนา
ไม่มี
มีทุกเมืองในหม่อมพ่อ
พูดเกรงว่าเมืองพ่อจะไม่มีนะลูก
มียำอันทะปัสสาวะอาชา
อะไรเลยยำอัฐะ
ยำนี่คือยำ
เออ
อันทะนี่คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอย่าเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ อัฐะปัสสาวะอาชา
อ่าฮะ
โอ้เมืองพ่อไม่ได้เรียกแบบนั้นเมื่อพ่อเรียกยำไข่ยำมะถ้าบอกแบบนี้เดี๋ยวพ่อก็ทำได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาแม่ครัวแม่ครัว ยังไม่ต้องไปไหนนั่งอยู่ก่อน เรียกเฉยๆเรียกให้รู้ตัว
เอ้า ย้อย
ย้อยเอาย้อยไหนอ่ะ
คนข้างบ้านย้อย
ย้อยเหรอ
แต่ตอนนี้เป็นแม่นมแล้วมียศแล้ว
เออ
เนี่ยใครๆก็เรียกแม่นมย้อย
อ่ะ
แหมเกรียนเชียว แม่นมย้อย เออจังไรนั่นเนี่ยกูเนี่ย
อ่ะ เสวยอะไรลูกสั่งมาได้เลย
ขยี้เลยพ่อกำลังหา
ก็หม่อมฉัน อยากจะเสวย ขอไปก่อนสยามนะพี่ค่ะ
ฮะ ไม่ไปพารากอนเหรอลูก
มี
อะไรอ่ะไม่มี
ขอไปก่อนสยาม
คืออะไรอ่ะ
ขอไปก่อนนี่ก็คือผัด
เออ
สยามนี่ตรงๆเลยคือไทย
อ่ะ
พระองค์ท่านอย่าเสวยผัดไทยพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห ขอไปก่อนสยาม
เร็วๆเข้าเครื่องกำลังติด
ได้เลย ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
คนมารุมกันมายืนกันเยอะแยะมากมาย แบ่งไว้ แบบชัดเจน เชล
ชอบ
ขนาดเขาสั่งเขายังพูดไม่ถูกเลยอะ
ชอบข้างล่างอ่ะข้างล่างพูดได้ยินไหมเมื่อกี้
ว่าไง
อะไรวะอะไรวะ
นั่นน่ะสิอะไรวะ
คนมายืนเป็นจำนวน เป็นจำนวนมากแบ่งไว้ชัดเจนเชลคำนำหน้าของผู้หญิงที่มีผัวแล้วพระพายอะพี่ค่ะ
อ่า อืม อ่า นัชดา แปลให้พ่อหน่อยลูก
อะไรนะอันแรกเลย
คนมายืนอ๋อ
ก็ไม่ คนมายืนลุม
เออ
มายืนอ อออ ออ่ะอออแล้วคนมาลุมอออกันเต็มเลย
แบ่งไว้แบ่งแบ่งเนี่ยเป็นแบ่งแบ่งไว้เนี่ย
มันก็สัดส่วนก็คืออส่วนแล้วก็อะไรนะ
เชลคำนำหน้าผู้หญิงที่มีผัวแล้วพระพายอะ
จิ๋ม
เฮ้ย มันเกี่ยวกันที่ไหนเล่า มึงนี่พูดไปเรื่อย ไม่ใช่ มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย ไอ้นี่นี่
มึงนี่แพ้เสียงในหัวไปหมดเนี่ย
กูอยาก มันมันข้างใน
ไม่ได้อยากเสวย
คือใจไม่อยากพูด
คือ
แต่ข้างในมันออกมา
คนก็เป็นชื่อคนนะนั่นน่ะชื่อคน
ไม่ไปไปนึกถึงไอ้คนขายไก่แถวบ้านไง
เออนั่นชื่อคนชื่อคน
ยายจิ๋มยายจิ๋มลูกตะจุก
เออชื่อคนขายไก่
แก้แล้วนะ
มึงนี่เลวมากเลยวันนี้
ครับ เชล
เออ
คำน้ำหน้าผู้หญิง หอยเชลนี่หอย
เออ
คำน้ำหน้าผู้หญิงนี่นางมีผัวแล้ว
อ่า
พระพายลมพระองค์ท่านอยากสวยอส่วนหอยลองนางลมพี่
แปลดีๆแปลดีๆเออ
อส่วนหอยนางลม อ่า
มีอีกไหมลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
ไม่ยอมจริงๆว้าว
ต้มเผ็ด ออเรนจ์
<laughs>
มัจฉา
อืม
ล่อนชุ่น ซิม ละสุนะพี่ค่ะ
ไอ้หนูแปลสิลูก
ต้มเผ็ด แกง
อืม
ออเรนจ์
ออเรนจ์
มะม่วง
เอ้ย ใช่ที่ไหนแล้ว
ออเรนจ์
ไอ้บอสตันหลอกซะได้ ออเรนจ์ส้ม
อืม
ก็เลยนะ
มัจฉา
ปลาไง
ล่อนชุ่น
ช่อน
ซิม
อีซิมนี่เป็นใครวะ
<laughs> แปลสิลูกแปล
เออ
อ๋อมีมีอาซิมอาซิมชื่อเจียน <laughs> เจียนก็ แปะ
อ่ะ
อะแปะแปะเออได้แปะ
ช่อนแปะแล้วอะไรอีก
ละสุ
ละสุ ขอเดชะพระองค์ท่านอยากเสวยแกงส้มปลาช่อนแปะสุ
เฮ้ย แปะซะ
แปะซะ
สั่งอีกลูกมีอะไรอีก
พอแล้วมั้ง
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
ไม่ยอมจริงๆเหรอพอแล้วมั้งเออพอแล้ว
อิ่มละอิ่มละ
ขอเดชะ
ว่ายังไง
กระหม่อมฉันอยากเวยบ้าง
อยากเวยอะไรลูก
อาหารอีสาน
อาหารอีสานก็มีส้มตำ
ไปร้อนไหนพ่อ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไม่เอาครับหนักท้องพ่อ
ลาบน้ำตก
ไม่เอาฮะ
เอาอะไรลูกอาหารอีสาน
อยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบพ่อเด้าเงียบฮะ
มีไหม เสด็จแม่บอกไม่เงียบ
ถ้า
ไม่มี
ก็เมื่อวานท่านแม่บอกไม่เงียบ
เสด็จแม่บ้านอยู่ไหนอะเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างๆฟังเสียงก็ยังดี
อย่าไปยุ่งกับแม่เขา
เขาคุยกับสามีเขาไง
ไม่มีเราเงียบอาหารอีสานอะไร
มีเด้าเงียบอะ
ไม่มี
มีพ่อ
อะไรล่ะ
ซอยจุก
เฮ้ย จะบ้าหรือไง ที่มึงทำเขาเรียกซอยโจ้ที่ไหน
ซอยจุ
เขาไม่ได้เรียกซอยโจ้
เขาเรียกอะไรเรา
ที่มึงทำเขาเรียกซอยยิก วิกฐาน
ไปกินไปละ
ไม่กินแล้ว
ไม่เอาไง
แซวทำไมเนี่ย
จะให้เป็นเฮลิคอปเตอร์เลย
น่าจะคูแล้วโอ้ยแสลงหูเอาแม่ครัวแม่ครัวไปไปจัดสำรับกับ
เสด็จ